สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
พบกับช่องเต้เต้ยเราเพลินโชว์ OFFICIAL นะคะ ตอนนี้เขากเก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะทำหน้าที่
โอนเงินมาให้ด้วยนะจะโอนยังไงให้พี่ปู
เขาจะจ่ายเงินสด
จะจะจะเอาเงินสดมาสั่น
กล้อง
ห้าร้อยนะคะทุกคน
เวอร์และ พี่น้องเบิง
เว้ยผีเสื้อแหม่
มีมี่มีมี่แบบว่ามีมี่ขูดเลือดขูดเนื้อ
สองวันนะของหนูเมื่อวานด้วย
ก็จ่ายของเธอสองวันก็หมดแล้วหนี่สินเราจบ
นี่ยังแกของเธอสองวันอะไรพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะเอาใหม่ค่ะเหลือร้อยห้าสิบ
ฮะอันนี้นะคะก็คือเป็นมาลัยจากบ้านฮัก น้องฮักแพงนะคะ ขอบคุณคุณพ่อนะคะ ใจดีที่โอนมาลัยมาให้เต้ยเต้ยนะคะ แล้วก็เต้ยเต้ยก็จะใช้เลยนะคะ
อ่า
ใช้จ่ายการยกร่างนะคะ เพิ่นยกร่างเออเอาเอาให้พี่ภูมิ
ใส่เสียงหักคอ
เธอเอามาให้ฉันร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวร้อยห้าสิบอะไรคะ
เอาก็เธอจะเอาเงินโอนไม่ใช่เหรอ สรุปเธอบอกเธอเอาเงินสดมาสัญญาไปเบอร์ละ
เอาเหลือกับเหลือกับแกโอนมาให้ฉันไงร้อยห้าสิบ
จะไม่เหลืออะไร ก็เธอมีสองร้อยอยู่กับฉันตั้งสองร้อย
อายะเถียงกันจะเถียงกัน
สามร้อยค่ะ
ใจไหมกูนี่จะเถียงกัน
วันนี้จ่ายค่าข้าวเธอค่ะหนึ่งร้อยค่ะอย่ามาค่ะ
ก็ค่าตอนไหน
ค่าข้าวหนูตอนเย็นค่ะฉันจ่าย
ว่าจะเนี้ยนึกกับบันไดเดี๋ยว
ไม่ค่ะฉันจ่ายค่าข้าวเธอไปหนึ่งร้อยค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งมาหาพี่น้องตอนนี้พอดอยู่
เอาเมื่อกี้เว่าผิดเว่าไม่ ขอบคุณบ้านทางน้องฮักแพงนะคะ ให้มาลัยพี่
ขอบคุณบ้านน้องฮักแพงพะนะ
รู้หนาเออแดกก็ได้ดีดื้อ
มันลงมาจากเวที
เฮาเอาออกแล้วเด้อ
นี่
ถ้าแต่เหลือแต่ไฟ ไฟปลอม
ไฟมหาเสน่ห์เขาเอิญ
ไฟปลอม
เดี๋ยวมีไฟมหาเสน่ห์
เอาไหม ขายปลาหมึกแห้ง
อันนี้มีไฟไหมลูก
หนูใส่อันนี้นะตาหักบ่เอ่ย
ตาหัก
ปลาหมึกแห้ง
เต้เต้
เบิ่งหนูไปตัดออก
แก้วเวอร์
อุ้ยอย่าเพิ่งตกใจ
แม่มีพี่เตยเตย
หน้าแดงแห้ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สมีสักก่อนครับพี่น้องครับ
กินเอาไหมปลาหมึกแห้ง
พ่อกันพรุ่งนี้ครับอุบลราชธานีนะพี่น้องเนาะ
เธอมันบ่ได้ซักสามมือแล้วแพงอย่าไปดม
มันหอม
มันบ่ได้ซักอีหลี
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
เอ้ยดมกัน
สวัสดีครับ
พี่มันบ่ได้ซักแล้วดิสองสามมือแล้วกินคือมาแล้ว ไปไปเราสิไปเซ็ตหน้าแล้วก็
คุณโบไปแล้วเหรอ ไปไหน
เพิ่นเอิ้นเฮาบ่
เตยมา
ไปทางใดไปทางใดอ๋อเพิ่นเอิ้นเตยนี่บ่แม่นเตยนี่เฮ้ยไผบอกอยากซื้อคือกันหลายคนหลายเว
เอาพี่โตเกียวเสื้อผ้าไปซักบ่หน่อยไม่อยากเล่นบอลเล่
มาอยากจะไหว้อยากไปไหว้พระธาตุรีบอาบน้ำรีบอาบน้ำเช็ดหน้าเราไปไหว้พระธาตุกัน
แกมันไกลมาก
พี่กลับเลยบ่
ฮะ
กลับเมืองพักเลยบ่
จ้า
ไปพักใส่จ้ะ
อันเพิ่นซ่องหน้างานแหมอันแถวๆใด
อ๋อคุณน่ะ
แม่น
อุบล ไปไหว้ไปไหว้นี่ไป
แต่ แม่น
มานี้อย่าเข้าไป
พ่อได้ไปไหว้อยู่
ไปไปไหว้ใส่ก่อนพระธาตุบอก
พระธาตุพนม
บ่งวดนี้มาบ่ทันได้ไหว้อยู่
นี่พวกเตยว่าอาบน้ำพวกเตยเส้นหนาแล้วพวกเตยว่าสิย่างไป
อ๋อบ่ไกลติ
มันหนึ่งจุดแปดกิโลโลกว่าๆโลครึ่ง
อ๋อ
อันนี้พี่อาร์มนี่
เดี๋ยวหาพาไปแวะไปล้างหน้า
พี่อาร์มอะไร
ไปล้างหน้าแล้วไปไหว้พระธาตุอันนี้เกิดว่าอาทิตย์เนี้ยพระธาตุประจำวันเกิดก็เลยอยากไปไหว้
อ๋อ
เลยสีเพื่อนไป
หนูจะไปนอน มีพ่อฮักจองห้องให้ค่ะ พ่อคุณโก้
ไปกินข้าว
สู้ๆนะคะ
มันนี่มี
อีหลีมันนี้พี่ตังบ่หาวเลยพี่อามคนเดียว
เนี่ยนะพ่อแม่เพิ่นเรื่องเลี้ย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 ง
พี่อาม
มื้อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้านี่บอก อุ้ยพวกเกิดไปว่าท่านดอก
ว่าเผากุ้งเผา
พวกเกิดไปไม่ทันกินเผื่อด้วยเด้อ
เดี๋ยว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 แม่ซื้อห่อมาฝาก
อุ้ยได้เลยค่ะ แบบนั้นได้
เยี่ยม
แบบนั้นได้แบบนั้นได้ เพราะว่าไปพระธาตุดอกโซสิไป พี่ว่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วไปไหว้พระธาตุพนม บอก
ลุงก็บ่ได้อยู่น้ำเนาะ
บอกพี่ไงอาบน้ำเราไป เราเกิดวันอาทิตย์น่ะ พระธาตุประจำวันเกิดเลยนะเนี่ยพระธาตุพนมเนี่ย
เนี่ย หนูเดินไปเนี่ย ใกล้ๆเอง
ไปแล้วเหรอ
ไปมาแล้ว
ไปตอนใดก่อนเธอคือบนสวนสารไปอีกเธอต้องพาฉันไปอีก
พี่อามไปกับใครอ่ะ
ต้องไป
ไปกับพี่โจ้สองคน
เอาพี่ตังล่ะ
เราจะไปตังยังไม่ไป เราจะไปกันอยู่เดี๋ยวรีบอาบน้ำแล้วรีบไปเนี่ย
เขานับ เขาไม่นับถือศาสนา
ทำบุญฝากกัน
เขาเป็นคนป่ะ
เขาฝากกันบอได้ คนสวยต้องไปเอง พระธาตุประจำวันเกิด
เขาอยากไป
พี่ไปกับอุ้ยยังไม่ไป
ไม่ต้องไปว่าต้องไปแอปบ่ไปก่อน
มื้อนี้เล่นคางคางโค้งก็ว่าอะไรอะเด้
มายังไม่ไปยังไปไม่ถึง
มื้ออื่นขางแม่น้ำมูลอีก
ข้างน้ำมูลไหลแน่นอน
อะไรแน่นอน
ไอ้หลังไหล
เปล่าอะไร
ไหลเป้าไหลไปตั้งแต่ตอนนี้เลยบอก
เริ่มไหลแล้ว
เออ ยังมาในหอดน้ำมูลอยู่ไหลไปแล้วค่ะ
หลักหน่วย
อุ๊ย
เน
อุ๊ยคิงแห้งอ่ะ
่
คิงค่ะคิงแน่
ขออนุญาตกลับนะคะถ้าคนดูน้อย
โอ้ย
ขอตัวเก็บศิลปินบอก
แรงมากเลยอ่ะ
หนูลูก เดี๋ยวตอบคำถามจริง
หนูน่ะ
ตอบคำถามที่อะไรนะ
หนูนะ หนูนะ
มัน
เออ
เขาบอกว่าใส่เสื้อเวิร์กพอยต์ก็ไม่ได้ให้มึงเสียงดีขึ้น ไม่ต้องใส่แล้ว
เอ้ย
มัน
ครูเต้ย
เข้า
ครูเต้ย อย่าว่านะ วันนี้เขาเป็นแบบซินเดอเรลล่านะ เขาหายไปเขาได้พูดด้วยนะ
อ๋อเหรอแล้วแล้วไม่ใช่ ไปเดินตามหาเขาแล้วเขาก็เอาชะนีออกไป
เอ้ย หนูนะ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ค่ะ เดินทางปลอดภัยไปเจอกันที่งาน
แล้วอีเดียวใส่เสื้อส้มเพื่อ
มันถามฉันว่าพี่เตยถ้าหนูใส่เสื้อส้มมันจะเป็นยังไง ดูวิวีฉันก็บอกอยู่นะว่า
คุณ คุณวัฒน์พวกพม่า อีดอก
ฉันก็บอกอยู่ว่าว่า แต่นางก็ไม่ไม่เป็นไรฉันเชิด
ไอ้อย่างว่าบ่งามแต่งหน้าขึ้นก็งาม
เธอแล้วเราเมื่อนี้นางตีฝรั่งคือเตยร้านนะคะแล้วนางไม่ยอมไปไปอยู่ตรงคางฉันค่ะ
อ้าวไม่อยู่เฮ็ดหยัง
นางมาอยู่หน้ากองนายนี่หนับลำโพงนางได้ติบสองร้อยผู้เดียวแบบเพลง
ผู้ใดว่าสองร้อย
เท่าไหร่
ร้อยเดียว
สาม
ร้อยเดียว
เอาฉันเห็นเธอกำแบ่งสองสามร้อยอยู่
โอ้ยเสียกรรมได้สองสามแรกข้าสาวย่ำนั่นื
อ อตีฝรั่งขึ้นมื้อหน้าฉันต้องตีฝรั่งขึ้นวันนี้ฉันจะได้ติบร้อยหนึ่งสองร้อยแบบไอเดียว
ย่ำมัน ผู้หากินประชดเขาซื่อๆ
ได้กินประชดประชดไปเธอ
ประชดอีสุ่มมักง่าย
พี่เดียวแค่สามนาทีได้ปะพี่เดียวก็สั้นพี่เตย
ฮะ
แค่สามนาทีได้ไหม
สามนาที
ปวดท้องอ่ะ
จะไปไหน
เอาคลีนซิ่งมาก่อน
ปวดท้อง
เอาคลีน
ไม่
อยู่ใน
ซิ่งมาก่อน
เอากิกิซิ่งนี่ไงอยู่นี่
กระเป๋า ไม่ได้ปวดท้องเข้าห้องน้ำปวดท้องบิดอ่ะ
ไม่ได้ เธอต้องอยู่ให้ครบแปดนาทีเก้านาทีสิบนาท
เนี่ยพีอรู้ไหมทำไมฉันฉันอะเรียเตยฉันคิดว่าเอ้า
อ่าเออวันฉันเห็นเธอไปลาพี่ทอปะเธอปวดท้องยังไงหรอ
ปวดบิด
ปวดบิดเธอไปกินอะไรผิดมา
ปวดบิดแล้วก็ท้องเสีย
เตยได้เอาหวี
หรือเปล่า
ตอนแรก
ม่วงมาบ่
เอามา
คิดว่า
มาสั่งผม
ตอนตอนแรกอะฉันคิดว่าฉันอะ
จะเห็นโป๊กเลย
ไปกินร้านร้านที่เธอไปกินลาบอะร้านลาบแล้วฉันก็ไปกินกับพวกไอไอดินพวกไอแสบใช่ไหม
อ่า เออเออเออ เอาเธอไปตามหลังฉันเหรอ
ใช่เสร็จ
เอาไหนตอนแรกฉันเห็นเหมือนเธอจะกลับ
รับแล้วบอนา
เสร็จปุ๊บ
ไม่อยาก
กับผู้เดียวบอ
แม่นไอ้ตัวรถจอด
ที่ไหนล่ะเสร็จปุ๊บยายเตย
ขึ้น
พี่เอา
ใช่
มาขึ้น
พี่เอารถอย่างม้าพี่ไปส่งมันไหว้พระธาตุพนมปืนหนึ่งเอาบ่แม่น
แต่ว่าฉัน
รถเธอจอดรถอยู่ที่ไหน
ฉันก็กินแค่ต้มแซ่บกันดีนะ
ที่ใด
แต่มันก็ไม่เป็นไรเนาะ
สิได้
เพื่ออันอันพ่อ
ตอนแรก
สกุลบ่เนี่ย
เที่ยวมึงอะไรบ่
ปวดเริ่มปวดตอนไหนวะ
เออ นี่ล่ะ
อ๋อพี่เตยเริ่มปวดช่วงลำเรื่อง
เออเออเออ
ฉันเห็นอยู่
เอ้ยเจ้าเราใหม่ฉันปะเนี่ย
ฮะ
ไหวอยู่บ่เลยพ่อเที่ยว
เอาเอาเอาว่าไหม
ทีเนี้ย แล้วพอก่อนเต้นฉันไปกินขนมขนมโรลเลอร์อะไรนะอุ้ยพูดได้ไหมนี่จะเป็น
อีเล่นอนอยู่ที่ไหนใช่เล่ก็นอนน้ำเธอหรือบ่ก็อีแม่น่ะบ่
จะทำให้เสียชื่อเสียงอะไรมันผิดที่เราเองที่เราไม่ดูอันนี้วันหมดอายุ
อีเล่ก็ได้
หนูอ่ะก็เลยมาดูวันหมดอายุเมื่อกี้ก็เลยหมดอายุไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นไรปะเกี่ยวไหม
แต่แต่โอเคเออกันเธอกันโอเคฉันก็จะเมื่อแล้ว
ขนมอะไรนะ
เดี๋ยวฉันจอดรถอยู่นี่อันนี้จะมา
ขนมอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนมปังเหรอ
หาน้องทราย
ไม่ใช่ขนมปัง
ฉันไปส่งธนาไซขึ้นรถหักกันยาบางอย่างนี่
ขนมเหมือนขนมเล่เหรอ
ฮะ
มันมีด้วยเหรอ
ขนมนี่เหมือนขนมเล่ใช่ไหม
พี่เตยแต่งแค่นี้สวยไหม
จะบอกแต่ถ่ายคลิป
เบาๆได้เหรอ
โอเคโอเค
เสร็จก่อน มันปวดท้องหนักมากอ่ะ
ฉันว่าเธอกรีดตายาว
จ้า
ไม่มันเป็นขนม
ไปอะ
เหรอ
กรุบกรอบใช่ไหม
อืมมันกรีดเข้มแบบว่ามันเป็นผู้หญิงเกินอ่ะ
ใช่กรุบกรอบ
เธอต้องกรีดแบบว่า
แม่เมื่อละบ่
ใช่
กรีดแบบ
เมื่อแล้ว
ใช่อ่ะ
โอ้ยมึงเอาไว
พี่เตยพอขึ้นฉากปุ๊บฉันแบบ
กูบอกว่านอนอยู่นี่ลูก
ปวดเลย
ตอนแรกไม่เท่าไหร่นะ
ไปเล่นอยู่ใส่มายา
เออแต่งหน้าแบบได้
ไปอุบลผมเลย
พอพอทีเนี้ยพอขึ้นฉากอะพี่เตย
เพื่อที่ไปฮอด
อืม
ฉันปวดท้องมาก
ใส่รถ
ไม่ตอนที่เธอเธอบอกฉันนอนนึงเรา
พอตอนเต้นอะเริ่มปวด
รถบัสจอดตัวมาทั้งรถบัส
อะตอนที่ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันเธอบอกว่าเธอปวดท้องฉันนึกว่าเธอแค่ปวดท้องแบบ
ไม่ใช่ปวดท้องเข้าห้องน้ำ
จูดเข้าห้องน้ำเหมือนเด็กนุกเกอร์
ปวดท้องแบบบิดอะ ฉันตอนแรก
อุตส่าห์เก็บของหมด
จะแบบฉาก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 เจ็ดอะว่าจะแบบ ให้พี่นัทเต้ยแทนแล้วที่ไงแบบคือเราก็แบบไม่อยากขาดงานใช่ไหมแต่พอฉันลงมา
อืม
มันเป็น feel เหมือนแบบทั้งปวดท้องบิดทั้งปวดท้องเข้าห้องน้ำอะแล้วก็
อืม
พอตอนมันปวดใช่ไหมไอ้เตย
อันนี้งานเหมือนไหนมี งานบอลเปิดเปิดวงไป
มันเป็นเหมือนแบบหายใจไม่ออกอะ
พี่ไม่ค่อยได้ไปแล้ว
ตอนปวดอะเออมันแน่นไปหมดเลยอะ
อืม
เมื่อย
แล้วคิดดูว่าใส่ชุดเพชรแน่นๆอะใส่หัวมอนอะ
ก็อยากไปไซแล้ว
โอ้
เกือบหงายหลัง
วันนี้พี่ก็
ทรมานมาก
พี่ก็ทำผมไม่ดีเหมือนกันพี่แบบ
แล้วฉันอะ
บ้านให้ไป
เหมือนเราสระผมอะเธอสระผมแล้วมันตั้งตั้งหมอนไม่โอเค ฉันเอาหมอนทิ้งไว้ไหนวะ
มันดี
ฉันอะตั้งใจ
อยู่ใส่อะ
ลอกยายนุกเกอร์
ว่า จะไม่ขาดจะไม่ลาจะไม่แบบตกไม่อะไรอะอุตส่าห์
สู
บ้านอยู่นครราช
ทำมาได้ตั้งสองเดือนแล้วอะมีวันนี้แหละ
ฉันเอาหมอนทิ้งไว้ไหนอ่ะ
ได้ค่ะ
บอกว่าหลอกยายนุกเกอร์ห้วย
ได้ลาเต้ยลา
หรอ เป็นไปหลายเติบ
พรุ่งนี้ฉันเมา
เขาเขา
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเต้ยเต้ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ปากมันบอกเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเต้ยเต้ยก็
โอเคครับดีๆไอ้
จะ ทำคลิปลงแล้วก็
พี่เว้าย่อบ่
จะรีบอาบน้ำไปไหว้พระธาตุนะคะ ขอบคุณทุก ๆกำลังใจขอบคุณพ่อฮักนะคะ ของน้องฮักแพงที่โอนมาลัยให้เต้ยเต้ยนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เต้ยเต้ยก็ใส่มาลัยไปแล้วค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ